เราเปิดไปแล้วใช่ไหมอีกตัวหนึ่งเราจะเดินแค่วันละหนึ่งตัวก็คือสองตัว แล้วเสร็จปุ๊บ เอ่อพวกปั๊มพวก cooling เนี่ยมันต้องเปิดก่อน เช่นตอนนี้ cooling ผมเบอร์หนึ่งเปิดอยู่ ก็ไปเปิดของอีกตัวนู้นขึ้นก่อน ให้มันทำงานคู่กัน แล้วเราค่อยมาปิดมัน ตอนนี้เรายังไม่ปิด อันนี้เราจะมา down ตัว chiller ลงก่อน แล้วค่อยจะอีกสักสามสิบนาทีแล้วค่อยจะไปปิด ปั๊ม แล้วก็ cooling
ด่านี้ก่อนแล้วก็ประมาณสามสิบนาทีก็ปิดอันนู้น
อ่าถูกต้อง แต่ก่อนที่เราจะ run chiller เราต้องเปิดไอ้พวก
ก็ปรับคุยครับ
ปั๊ม cooling ทั้งหมดก่อนแล้วค่อยมาเปิด chiller เพราะมันจะมี flow status บอกอยู่ว่า flow มัน สั่งทำงานหรือไม่ flow คือตัวนี้ นี่คือ flow switch เป็น transmit ท่อ
โฟ นี่คือโฟตัวนี้นะครับ
ตัวนี้ถ้าไม่มี flow น้ำไหลอ่ะจะสั่งเดิน chiller ยังไงก็เดินไม่ขึ้น เพราะฉะนั้นในเวลาที่เราเราเดินปั๊มเสร็จปุ๊บมี flow ตัวนี้จับได้มันจะ อนุญาตให้สามารถกดตัวนี้ให้เดินเครื่อง chiller ได้อ่ะนี่มาดูว่ามัน down ยังไง ตอนนี้อุณหภูมิน้ำสองตัวมันใกล้เคียงกันแล้ว เราตั้ง set temp ไว้ที่ สี่สิบห้า องศา F ก็ประมาณ เจ็ด องศา C ตอนนี้ทั้งคู่มันใกล้เคียงกันแล้ว ทีนี้เราจะทำการ down หน้าจอแบบนี้ก็ แค่กดปุ่มสตาร์ทนี่ก็คือ down เลยอ่ะเดี๋ยวเราลองกดเลย
ได้ไหนพี่
อ่ะได้เลยลองกดเลยกด stop ได้แหละสีแดงกดครั้งเดียวพอ อ่าโอเค yes กด yes เลยนั่นแหละ อ่ะพอ เดี๋ยวมันกำลัง shutdown อยู่ status มันกำลัง shutdown อ่ะกำลังกำลังลด load ลงแล้ว อ่านี่ฟังเสียง มันจะ down ลง นี่เสียงคอมเพรสเซอร์สองตัวนี้ จะค่อยๆ down ลง
เสียงมันจะค่อยๆดาวลงนะครับ
อ่า อ่า
วูบลงวูบลงวูบลงใช่ไหม
อ่าลงแล้ว มันจะไม่สารานี้มันจะค่อยๆลง
คล้ายๆเครื่องบินใช่ไหม
อ่าเวลาเราปิดจะค่อยๆขึ้น
วูบลง เวลาเรา
แต่เวลาเราสตาร์ทจะขึ้นทีละหนึ่งคอม อ่าถ้าเข้าไปหน้าเมนูเมนูหลักเดี๋ยวนะ
นี่คือเริ่มใหม่เริ่มใหม่
ถ้าเราจะสตาร์ท
สตาร์ทอ่ะ
เวลาเราทำงานเรามีสอง circuit ใช่ไหม
ครับ
circuit หนึ่งสองก็คือตอนนี้ หนึ่ง
หนึ่ง
สอง
อันนี้หนึ่งอันนู้นสอง
อ่านั่นสองอ่าเวลามาทำงานเนี่ยเรากด auto ก็จริง
เอาแบบนี้ใช่ไหมครับอันหนึ่งสองนี้
ใช่ถูกต้องแต่เวลามันทำงานมันจะขึ้นแค่หนึ่งคอมก่อน
อ่า
โหลดขึ้นไปประมาณเก้าสิบกว่าเปอร์เซ็นต์เนี่ยมันถึงจะสตาร์ทคอมที่สองขึ้นอ่าเนี่ย พอเรา down ลงแล้วเราต้องมาดู chiller ตัวที่เราเดินอยู่ว่าอุณหภูมิน้ำที่มันทำแล้วอ่ะ ที่เรา set point สี่สิบห้ามันได้อยู่เท่าไหร่
ก็ได้แล้วไปดูอุณหภูมิครับ
เมื่อกี้เราดูกันตัวนู้นมันสี่สิบเก้าเนาะ
สี่สิบเก้า
แต่ตอนนี้สี่สิบแปด มันก็ใกล้เคียงกับตัวที่เราเซตไว้แค่สาม
อันนี้อ่ะพี่ อันนี้ครับ
นี่คือ
อ๋อนี่สิบแปด
นี่คือน้ำที่ออกจาก chiller เข้าไปจ่ายที่ข้างในก็คือสี่สิบแปด
น้ำที่ออกจาก chiller ไปจ่ายข้างในครับ
แต่ที่เราเซตจริงๆคือ
สี่แปด
สี่สิบห้าแสดงว่า
จากที่เอาเซตสี่ห้า
load เก้าสิบแปด เก้าสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์นี่คือ full full load ของตัวนี้มันยังทำไม่ทัน
แต่ได้สี่แปด
เพราะฉะนั้นมันเข้าใกล้ร้อยเปอร์เซ็นต์มากที่สุด เพราะฉะนั้นมันจะทำไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆจนน้ำเนี่ย เข้าใกล้สี่สิบห้าองศา อ่า ทีนี้เวลาเราจด log sheet เราต้องมาดูอะไรบ้างหนึ่งเราดูหน้าจอตัวเนี้ยอันดับแรกเลยคือหนึ่งดูค่าอุณหภูมิน้ำ
ดูค่าอุณหภูมิน้ำ
ได้สี่สิบห้าองศาไหม
อันดับหนึ่งค่าอุณหภูมิน้ำ
สองดูว่า circuit ที่หนึ่งกี่เปอร์เซ็นต์ circuit ที่สองกี่เปอร์เซ็นต์
สอง สองกี่เปอร์เซ็นต์
นั่นคือคอมที่หนึ่งคอมที่สอง
คอมหนึ่งคอมสอง
อ่า
ดูค่าครับ
แล้วเสร็จปุ๊บเราจะมาดูข้างในลึกๆกัน เข้ามานี่เลย report ตอนนี้มันมีอะไรมีมีแบ่งก่อนนี่เขาเรียกคอมเพรสเซอร์นะแล้วก็มาที่คอมเพรสเซอร์ก่อน คอมเพรสเซอร์ อ่า นี่ circuit ที่หนึ่งรายละเอียดลึกๆมีอะไรมี
เซอร์
circuit หนึ่งเดินอยู่ เก้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์ น้ำยาเอ้ยน้ำน้ำมันน้ำมันน้ำมันคอมเพรสเซอร์
ประมาณ
ยี่สิบสอง oil tank อยู่ที่เท่านี้ pressure องศาแล้วก็ ที่เหลือก็จะเป็น ชั่วโมงการเดินมัน นี่ในแต่ละคอมมัน นะครับ พอมาดู circuit ที่สองคอมสองก็คือลูกนู้น
คอมสองคือลูกที่อยู่ด้านหลังนะครับ
อ่ามาแล้ว เก้าสิบแปดจุดสี่เปอร์เซ็นต์
จากด้านบน
pressure เท่านี้เนี่ย มี log sheet มันต้องจดตามนี้อ่าต้องจดตามนี้ ทีนี้เราก็จะไปดูส่วนอื่น กลับไป อ่าไปดูที่ evaporator evaporator คือส่วนที่น้ำเย็นออกไปจ่าย
ส่วนที่น้ำเย็นออกมาจ่าย
อ่า เรา set point อ่ะเนี่ย set point สี่สิบห้า อุณหภูมิที่ทำได้สี่สิบแปดนะครับ อันนี้ evaporator ข้างในของมันก็คือที่สี่สิบสามหมายถึงว่าในตัวมันเอง อันนี้คือส่งออกฝั่งด้านที่เป็นที่เราจับฝั่งนี้อ่าก็สังเกตว่า เซ็นเซอร์ที่จับ เซ็นเซอร์ที่จับฝั่งด้านออกจะไปอย่างนี้ และฝั่งด้านเข้าก็จะมีฝั่งนู้น ฝั่งด้านเข้าก็จะมี อ่ามันจะจับ เพราะฉะนั้นอุณหภูมิน้ำที่เราไปจ่ายเนี่ยมันมันจะต่างกันประมาณห้าองศา ออกจากเนี่ยสมมติเราเซตสี่สิบห้ากลับมาต้องไม่เกิน ห้าสิบหรือห้าสิบห้า
ห้าสิบ
อ่าประมาณนั้นจะไม่เกินจะไม่เกินครับ อ่ะเราก็กลับมาดูอีกว่าอ่ามอเตอร์ อันนี้คือมอเตอร์ของคอมเพรสเซอร์นะครับ เนี่ยก็จะมีรายละเอียดว่าตอนเนี้ย ตอนนี้กินเฟสอ่ามันเป็น medium volt เนาะมันเป็นแรงสูงอันนี้มันก็จะมีหก หกจุดสี่ เค วี อันนี้เป็นโวลต์นะแปลงเป็นโวลต์ หกจุดหกคือเป็นกิโลโวลต์ หกจุดห้า หกจุดสี่ สามเฟส อยู่ที่คอมตัวนี้ มันก็แยกเป็นสอง circuit อีก นะ ในแต่ละตัวมัน
ก็จะกับมอเตอร์คนละตัว
ตอนนี้เราเดินสองตัวแล้ว เราขึ้นมาสองคอมแล้วจะสังเกตง่ายๆใช่ใช่สังเกตง่ายๆ
คืออันนี้กับอันด้านหลัง
พอเวลาเราเข้ามาเนี่ย คอมเดินไม่เดิน
ดูนี่
เนี่ยดูเนี่ย อันนี้คือคอมเพรสเซอร์ อันนี้คือแท้งที่เราอยู่ตรงนี้คือน้ำที่มันวิ่งผ่าน
ไอ้น้ำที่ผ่าน
ไอ้ที่เห็นเห็นสีฟ้าเนี่ยคือเขาทำกราฟิกให้ว่าคือน้ำมันไหลผ่าน อ่า
ตัวฟ้าก็เป็นน้ำไฟฟ้า
ไอ้ข้างบนนี่คือคอมเพรสเซอร์หนึ่งคอมเพรสเซอร์สอง
คอมพิวเตอร์หนึ่งคอมพิวเตอร์สองนะครับ
อ่า นั่นแหละ เดี๋ยวรายละเอียดลึกๆ เดี๋ยวไอ้ check sheet เดี๋ยวเขา ตอนบ่าย
ได้ครับ
แต่นี้พอพอเวลาเราต้องดูคุณ เอ่อเรื่องน้ำบอกบอกเขาหรือยังว่าเราได้ตัว pressure เท่าไหร่
นี่ตอนนี้ดู เสียพี่
มันเสีย
ขอดูหน้า
เดี๋ยว
ดูหน้าตรงนี้
มีตัวไหนที่ยังไม่ได้ใช้อะหมุน ตัวไหนไม่ใส่ก่อนก็ได้
มันติดไอ้นี่พี่แจ็คเก็ตเนี่ย
ทีนี้อุณหเอ่อ temp เอ้ยไม่โทษพูดผิด pressure pressure เดี๋ยวไปดูที่หน้าปั๊มตรงนู้นก็ได้ ดูที่หน้าปั๊มที่เราเดินอยู่
ไปดูที่หน้าปั๊มนะครับ pressure
อันเนี้ย อันนี้ด้านดูดนะ อันนี้ด้าน suction ของปั๊มเนี่ยมันจะสังเกตง่ายๆคือมันจะมีstrainer
ด้านดูด
อยู่ตรงเนี้ย มันจะกรองพวกขยะพวกเศษเหล็กพวกอะไรต่างๆ
ด้านด้านดูดนะครับ
ถ้าถ้าเกิดมีหลุดเข้ามาเนี่ยใบพัดปั๊มเราจะเสียเลยเราเลยต้องมี
ถ้าหลุดมาเดี๋ยวจะก็จะเสีย
pressure จะอยู่ประมาณนี้ ประมาณห้าสิบประมาณนี้ครับ แล้วทีนี้ไปดูด้านออก เดี๋ยวไปดูด้านออกฝั่งโน้น
มันมันงงๆเหมือนกันครับ แค่ห้อง แค่ส่วนเส้นเรียนของไทยกับ Bangsue ห้องคุมบางอย่างนะครับแอร์และอากาศ
ไม่ใช่สามร้อยประมาณเก้าสิบองเก้าสิบครับ ตัวเนี้ยปั๊มตัวเนี้ยมันจะไปจ่ายข้างในนู่น ข้างใน แต่ส่วน primary ไอ้ชุดที่หุ้มเหมือนกันเนี่ย มันจะสูบน้ำเข้าไปที่ chiller ตอนกลับนะครับ เดี๋ยวไดแกรม
อันนี้จะเข้า line pressure แล้วก็เข้าแกน
ยังงงอยู่นะ เดี๋ยวไปดูไปดูไดแกรมตัวนี้ ยังงงอยู่
เดิน
ฝั่งฝั่ง
ฝั่งนี้จะเป็นฝั่งเข้าฝั่งนี้จะไปไหลกลับ
ฝั่งเข้าฝั่งไหนไหนกลับกับไปเลย
มันไม่มีไดแกรมให้เขาเห็นอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวดูภาพรวมๆ เมื่อกี้ที่เราดูคือ ตัวนี้เป็น secondary pump อันนี้ primary pump ไอ้ฝั่งนี้จะเป็น condenser pump ไอ้ที่เราไม่หุ้ม ตัวนี้จะสูบน้ำจากอ่า cooling
สูบมาจาก cooling เพื่อระบายความร้อน
เพื่อมาระบายความร้อนเข้ากับ chiller แล้วก็ไปสู่ระบบดูดดูดระบายความร้อน ไอ้ท่อสีส้มไม่หุ้มมันคือคอนเดนเซอร์ไม่ใช่ว่าตัวย่อก็คือ ซี ดี เอส condenser supply ซี ดี อาร์ คือ condenser return ส่วน secondary ตัวเนี้ยจะสูบน้ำที่ออกจาก chiller ฝั่งด้าน evap อ่ะ
Secondary น้ำที่ออกจาก chiller secondary
ครับ ครับครับ
ทีนี้ secondary ใช่ไหมที่สูบน้ำตอนนี้ อ่านี่ให้นี่จะ พี ซี พี จะเอาน้ำจะสูบน้ำจากนี้เข้า line header เข้าไปเลี้ยงในแกน
จากนี่ เอาไหลลงไปเลี้ยงในแกน
ได้พอเลี้ยงในแกนน้ำจะวน return กลับมา
เลี้ยงในแกนน้ำจะวน
return กลับมา
return กลับมา
เข้าเข้าปั๊มชุดนี้ พี ซี เอส ซี
แล้วจุดนี้
ก็จะเข้า chiller ทำความเย็นอีก
แล้วก็ใช้ chiller ทำความเย็น
ความเย็นเห็นไหม วนขึ้นมาตัวนี้ก็จะดูด
วนขึ้นมา ตัวนี้ก็จะโดน
ไอ้ตัว ไอ้ ซี ดี พี ชุด ชุดนี้ ชุดนี้จะวนน้ำจาก cooling cooling เนี่ยมันจะมีฝั่งเข้าฝั่งออกสองฝั่งเลยไหมฝั่งนี้จะเป็นของ cooling ฝั่งนี้จะเป็นเข้าในแกน
นี่เข้าแกนนี่ของ cooling สีสีส้มเป็นของ
ใช่ใช่
cooling
ใช่
แต่นี่ของเข้าในแกนนะครับ
อ่า คือ
สีส้มของ cooling สีนี้เข้าในแกน
ชุดนี้ ตัวนี้ supply กับ return ซี ดี อาร์ ซี ดี อาร์ นี่คือ supply
ตัวอย่างคือ supply
ซี ดี อาร์ คือ return ซี ดี เอส คือ supply
ครับ
อ่า ก็ประมาณนี้ เดี๋ยวเราจะชุดปั๊ม
อ่า นี่ฝั่งของของปั๊มเราเราดูภาพอย่างนี้ ข้างบนนี้คือ cooling ตัวนี้นะอยู่ข้างบน อันนี้คือปั๊มคอนเดนเซอร์ที่เรากำลังมองเห็นอยู่สีส้มมีน้ำน้ำเข้าออกเนี่ย เข้าฝั่งนี้แล้วออกปุ๊บก็วิ่งขึ้น cooling
เข้าเนี่ยพี่
อ่าอ่าแล้วทีนี้ พอออกปุ๊บก็จะลงมาปุ๊บพอลงมาเสร็จก็จะมาเข้าท่อนี้ มาเข้าท่อนี้ แล้วก็วนออกไปเป็น loop ปุ๊บ นี่ไง
อ๋อวนเวียนเวียนอยู่
อ่าเราจะแยก loop กัน คือพูดง่ายๆมันปั๊มมันดูดปุ๊บ มันดูดปุ๊บมันก็ผ่านปุ๊บแล้วก็วนลงอยู่เงี้ยเป็น loop มัน น้ำก็จะถูกเวียนใช้อยู่อย่างนี้ตลอด คือพูดง่ายๆเอาน้ำที่อุณหภูมิสูงกว่าปกติเนี่ย ไปลดอุณหภูมิอยู่ข้างบน cooling ให้มันต่ำลงสมมติมันออกไปสี่สิบ มันเอาลดอุณหภูมิมันอาจจะเหลือสักสามสิบ ที่มาแลกเปลี่ยนความร้อนใหม่แล้วก็เอาขึ้นไปข้างบนใหม่ อย่างนี้มันมีส่วนหนึ่งที่น้ำมันหายทำไมเราต้องดูน้ำนี่แหละ น้ำที่มันถูก พัดลมเนี่ยดูดไปด้วยแล้วก็ความร้อนที่มันไอระเหยเนี่ยคือส่วนที่ปั๊ม make up เราก็ต้องเติมน้ำเข้าไปนี่ที่ส่วนที่เราต้องดูเลย เนี่ย ส่วนน้ำในระบบทำความเย็นเนี่ย ไม่หาย แต่มันมีแต่จะขยายตัวถ้าเราไม่เดินอุณหภูมิน้ำถ้ามันเย็นมันจะหดตัว ร้อนจะขยายตัว เราถึงต้องมี expansion tank ตัวเนี้ย เอาไว้รองรับเวลาที่น้ำอุณหภูมิมัน มันมากขึ้น มันขยายตัวปุ๊บตัวเนี้ยจะมี ตัวรับแรงดัน soft ขยายอ่า โอเคครับ